กับเรื่องของหนี้สินเกษตรกรนะครับ ตอนนี้เองเนี่ยคณะรัฐมนตรีเขามีการอนุมัติครับ งบกว่า 1,500 ล้านบาทนะครับในกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร แก้ไขปัญหาหนี้ NPL และ NPA ครับ นายอนุชาบูรพชัยศรีนะครับรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับแถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าที่ประชุมเนี่ยมีการอนุมัติงบกว่า 1,500 ล้านบาท ให้กองทุนฟื้นฟูพัฒนาเกษตรกร เพื่อจัดหาและก็เป็นการจัดการหนี้ให้แก่เกษตรกรสมาชิกนะครับโดยเฉพาะกรณีหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ หรือว่า NPL และการซื้อทรัพย์สินครับหรือว่าซื้อทรัพย์คืนเนี่ยโดยมีเกษตรกรกลุ่มเป้าหมายครับอยู่ที่ 3,148 รายด้วยกันครับ
ครับทั้งนี้นะครับการได้รับงบประมาณจะทำให้กองทุนครับมีงบประมาณที่เพียงพอ สามารถดำเนินการแก้ไขปัญหาหนี้ของเกษตรกรสมาชิก และฟื้นฟูอาชีพ และพัฒนาเกษตรกรสมาชิกได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งพระราชบัญญัติกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่3นะครับพุทธศักราช 2563 ให้อำนาจกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร สามารถจัดการหนี้ของเกษตรกร กรณีบุคคลค้ำประกันได้ รวมทั้งช่วยเหลือเกษตรกรสมาชิกที่แตกต่างและไม่ซ้ำซ้อนกับการดำเนินงานของหน่วยงานของรัฐ หรือธนาคารของรัฐนะครับ เช่น การจัดการหนี้ให้แก่เกษตรกรสมาชิก กรณีหนี้ NPL และการซื้อทรัพย์สินคืนนะครับ ซึ่งเมื่อบุคคลได้รับการจัดการหนี้เหล่านี้ จะต้องเข้าสู่แผนการฟื้นฟูอาชีพด้วยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับยังเปิดเผยครับว่านายกรัฐมนตรีได้สั่งการเพิ่มเติมให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตรวจสอบสิทธิ์ให้ถูกต้อง รวมทั้งสั่งการให้มีการแก้ไขปัญหาหนี้ได้โดยเร็วด้วยนะครับ